ฮัลโหล สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ <laughs> คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปว่างๆที่ผมทำขึ้นมา โดยที่ผมไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรดี ผมเลยกดเข้ามาในเกมนี้เลย แล้วผมบอกว่าทุกคนจะชอบคลิปแบบนี้นะครับ
ก็แบบว่าวันนี้เป็นคลิปแบบว่างๆอะเนาะ
<laughs> ก่อนที่เราจะไปเล่นกับคนอื่น ผมอยากจะเล่นแบบฝึกซ้อมกับตัวเองก่อน โอเค ให้ว่องให้ไวหน่อยอีหนู กดเริ่มเกมไปเลย เยี่ยม เอาละเล่นอะไรดีอ่ะ ผมเล่น mage แล้วกัน เล่นนาตายาแหละ เยี่ยม โอเค นี่แหละ นี่เป็นการ warm up นะครับทุกคน อย่าจริงจังกับมัน เพราะว่าเรากำลังจะไปสู้กับบอท <laughs> มิงนะเซอร์อีกสอง เป็นการเบ่งพลังเวลาเราฆ่าศัตรูได้ ก็ เมื่อกี้จะจามอะแต่จามไม่ออก ไงบ้างข้างล่างปลอดภัยดีนะข้างบนล่ะ เยี่ยมหวัดดีเจ้ากบ
ฮ่า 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 ฮึ
เสียงคีย์บอร์ดอย่างดังอะ ถามจริง อันนี้ต่อ
ชวิง วิง แช่ แช่
หวัดดีจิ้งเหลนมาแล้วเหรอ มาเฮ้ยแต่ยังไม่เข้า ถามจริง
ถามจริงอาซายี่ใครของใครแรงกว่ากันนะฮือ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 
เฮ้ยมันวิ่งมาจังวะ วี นี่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  นี่ไง ไม่มีใครหนีไปจากข้าได้ สวัสดีถ้านายจะไปไหนน่ะ เอาละรีบจบเกมแล้วเราไปเล่นกับคนกันดีกว่าโอเค เกมซะ เอาละครับคุณผู้ชมครับเกมนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่เราจะไม่เสียเวลาเราจะไปเล่นกับคนกันเลย ต่อไปคุณผู้ชม เราไปเล่นกับคนกันเลยดีกว่าครับ โอ้สวัสดี สวัสดีจี้ มันชื่อจี้ใช่ป่าวะ น่าใช่โอ้พวกนายเข้ามากันเร็วดีจังเลยนะ ผมจะเล่นเป็นเมย์ก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่านาตาย่าเป็นตัวที่ผมคิดว่าผมถนัดสุดแล้วเพราะว่านาตาย่าเนี่ยคือแบบ ใหญ่การมาก skill เขาเนี่ยมันแบบมีความตีเป็นวงกว้างแล้วมันใหญ่ครับเพราะว่าสุดยอดอลังการดีด้วยและ skill สองมันแบบเป็น skill ลูกบอลใหญ่อะแม้ว่าต้องแบบควบคุมทิศทางการยิงอะแต่มันคุ้มอะมันดีอะ skill แรงมาก ใช้ skill ชุดเดียวเก็บ creep เรียบถ้าใช้กับตัวศัตรูโหมีร้องอ่ะเฮ้ยโอ้ดูฝั่งนี้สิแองโอ้ ทุกคนเราจะไปด้วยกันใช่ไหมเฮ้ยพวกนายที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะเราจะไปด้วยกันนะจับมือฉันไว้สิสัมผัสได้แล้วความอบอุ่นจากมือของทุกคนจะรักษามันไว้ มิงนะไม่ได้ไม่ได้ ต้องออกเสียงแบบคนญี่ปุ่น <coughs> มิงนะซาอิคุโซไงได้ไหม <laughs> เฮ้ยเจ้าปู ไหนดูซิเลนกลางเป็นใครเอ้ยโอ้โหตัวอะไรไม่รู้ไม่ได้เล่นนานแล้วตัวอะไรไม่รู้แต่น่ากลัวจังวะ อย่านะ อย่านะอย่านะกูปล่อย skill ขู่ เฮ้ยโอ้โห บอกเพื่อนให้ระวัง ดีไหมวะ ถอยหน่อยก็ดีนะ ไม่ไหวก็ถอยนะเพื่อนนะ เพื่อนจ๋า เว้ย เกือบโดนนะจ๊ะ เออควรถอย เฮ้ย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 ตกใจหมด ฮะ ไม่ได้ว่ะต้องไปหนุนว่ะ โอ้โหตายห่างหมดเลยเหรอ สองตัวเลยกูถามจริง แม่งเอ้ย สามเลยแหละ เชี่ย ไหวไหมเนี่ยกูเนี่ย ไม่ได้อยากจะรีบบวกขนาดนั้น เออเก็บตังค์ก่อน เฮ้ยเอ้ยจู่ๆก็โผล่มาตกใจหมดเลย ฮันแน่ โอ้ยบัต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  เรียบร้อยเฮ้ยเอามังกรเลยเหรอ ก็ได้ เร็ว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 สวย สวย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 เมื่อกี้ตกใจหมดนึกว่าจะเสียบัตเตอร์ฟลายไปซะ เอ้ยตกใจชิบหายกูตายกูตาย <laughs> มันควรถอย และมันก็ควรที่จะกันป้อมด้วย กูมาทำไมเนี่ย กูมาทำไม เราต้องขอโทษเพื่อนขอโทษ ขอโทษขอโทษ ขอโทษเพื่อนก่อนขอโทษ โอเคอย่าโกรธกันนะ เฮ้ยเลนบน ไอ้ skill สับตีนแตกทำงาน เฮ้ยมันอยู่ในป่า ฉันเห็นนะว่าแกอยู่ในป่านะ ไม่บวกกันจริงเหรอ ไม่คิดจะบวกกันจริงเหรอ ไม่คิดจะบวกกันจริงเหรอ อุ้ยอุ้ยถอยก่อนถอยก่อน อย่าเพิ่งเหลิงอย่าเพิ่งเหลิงนี่ต้องเอาของผมให้เยอะที่สุดก่อน ถอยก่อนไหมเพื่อนถอยก่อนไหมถอยก่อนดีกว่าไหม ถอยก่อนดีกว่าไหม มึงใจเย็นดิเฮ้ย เพื่อนมาช่วยหน่อย ยิงยาวเลยกูยิงยาวเลย กูยิงยาวกูยิงยาวกูจะตายกูตาย
ปล่อย skill ไหม
ไม่ทันครับ <laughs> ตายเยี่ยม
เฮ้ยเพื่อนอย่างน้อยก็ช่วยตีป้อมหน่อยได้ไหม
อย่างน้อยก็ช่วยตีป้อมหน่อย3 2 1กล้าๆหน่อยดิโอ้ โทษทีเพื่อน
ปลอดภัยไว้ก่อนไงเพื่อนปลอดภัยไว้ก่อน
โทษทีใจร้อน โอเค เลนกลางฮะเหมือนจะมีปัญหาซะแล้ว โอ้ยไม่ไหวแล้วมั้ง เฮ้ยอะไรอะ
โอ้ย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 
รออะไรวะบัสโอ้ยอย่าไปโทษบัสเซ่ไม่เอาหน้าพวกเราทีมเดียวกันนะแต่ฝั่งนั้นไม่โหดจริงผมต้องไปเอาของผมต้องรีบทำของอะไรไม่ได้แล้ว อย่าเพิ่งรีบบวกสิ เนี่ยไปบวกกันนะขอทำของก่อนได้ไหมเล่า เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันจะมาข้างบนอ่ะ ไม่จริงมั้ง ไม่จริงหรอกมั้ง ไม่จริง ผมต้องฆ่าคีปให้เยอะที่สุดแล้วก็รีบๆทำของซะ สวยเพื่อนสวยสวย เฮ้ยพวกนายนี่โหดจริงๆเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 คีปไปเร็ว เคลียร์ให้เคลียร์ให้ เฮ้ยมันมาไปละ ไปแล้วกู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 ตายแล้วกูตายแล้ว กูตาย ตกใจหมดเลยมันมาเป็นผีเลย <laughs> ขนตูดลุกเลย อันต่อไปต้องเอาดาบนี้ เฮ้ยกูกดผิดกูกดผิด <laughs> กูกดผิด <laughs> โอเคโอเคโอเค เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ไหวเหรอ โอ้ไม่นะ เฮ้ยสวยอยู่ Triple kill เมดไม่สนฮะเมดทำของอย่างเดียวเมดจะทำของ ชนะเลยเพื่อนฝากด้วย Yes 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 ชนะเว้ยถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้พาทีมชนะแต่ทีมก็พาผมชนะ <laughs> งอแวน โอ้ มิงนะอาริกาโตโอไซมัส โอ้กดให้เลย โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด เกมนี้สนุกมาก เอาละครับคุณผู้ชมทุกคนสนุกกันหรือเปล่าอ่ะ <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมทุกคนนะขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะฮะคลิปว่างๆของผมที่ผมตัดเล่นแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย